เดี๋ยวนี้เราจะมาสาธิตในเรื่องของการล้างหัวพ่นนะครับ หัวของเรามี2ชนิด มีหัวเกลียวกับหัวก้านเสียบนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายทำให้ดูคือตันทั้งคู่นะครับ วิธีการล้างหัวเกลียวก่อนนะครับ ขั้นเราต้องมีอุปกรณ์นะครับ ก็คือในส่วนของเข็มนะครับ จิ้มลงไปตรงๆนะครับ เพื่อให้เม็ดดุมมันยุบตัวแล้วก็ปล่อยนะครับทำอย่างนี้ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ ออกแล้วนะครับ หรือจะเอามือกดไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อย มือกดไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยนะครับ หลักการก็คือจิ้มนะครับ ข้างในจะมีประกอบไปด้วยสปริงกับเม็ดดุมนะครับ จิ้มให้สปริงยุบตัวแล้วก็ปล่อย นะครับ ในกรณีที่อุดตันจากพวกตะกันนะครับ อันนี้อาจจะต้องเอาไปแช่พวกน้ำยากำจัดคราบตะกันก่อนนะครับ บางคนอาจจะแช่โค้กแช่น้ำส้มสายชูก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็หลังจากแช่ให้พวกตะกันละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้วิธีการจิ้มลงไปตรงๆนะครับ แล้วก็ปล่อย นะครับ หมอกก็จะออกดี ส่วนถ้าเป็นหัวก้านเสียบนะครับ เราจะต้องปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ในขณะที่ล้างแล้วก็ถอดตัวหัวออกมาก่อน วิธีการถอดให้ปลดล็อกคลิปล็อกสีฟ้าเนี่ยนะครับ ออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นอุปกรณ์ที่ผมให้ไปคือ ประแจที่จะช่วยเอาหัวออกนะครับ หรือจะใช้เล็บกด ตรงสคริปต์ล็อกแล้วก็ดันออกก็ได้ เช่นกัน แล้วก็หมุนนะครับ หมุนนะครับ ควรทำในภาชนะนะครับ เพราะอุปกรณ์เนี่ยจะมีอุปกรณ์หลายชิ้นนะครับ อาจจะกระเด็นหล่นหายได้นะครับ จะประกอบไปด้วยสปริงนะครับ เม็ดดุมเหมือนกัน แล้วก็ตัวหัวพ่น สังเกตนะครับ หัวพ่นถ้าอุดตันปุ๊บจะมีเศษขยะอยู่ที่รูนะครับ ให้เราล้างทำความสะอาดตัวหัวพ่นให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะใช้น้ำล้างหรือว่า ใช้เข็มจิ้มนะครับ แล้วก็นำไปล้างกับน้ำในภาชนะอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากเราล้างเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมานะครับ แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ โดยใช้เม็ดดุมใส่เข้าไปแล้วก็หมุนฝา นะครับ หมุนฝา แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วลองใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานดูนะครับ เห็นไหมฮะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค
Fogeasy.